สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ไก่ อ่า จะเข้าเมืองนะจะเข้าเมืองใหญ่พี่น้อง โอ้ยแดดส่องตา <laughs> ไปซื้อของ ไปซื้อของไปร้านเอเชียจ้ะ วันนี้จะพา ผู้ชายไปช้อปปิ้ง หรือผู้ชายจะพาไปช้อปปิ้ง <laughs> ก็บ่รู้ <laughs> อืมผู้ชายจะพาไปช้อปปิ้งไปร้านเอเชียไปซื้อของ พี่น้องอีหยังก็หมดก็แค่อยากกินตำบักหุ่งเอาเอากล้องมาใส่แต่โอ้ย ถนนก็ได้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ แล้วก็ใกล้ก็จะให้ชมบรรยากาศนำเพลินๆพี่น้อง ไปซื้อของ ถ้าบ่ไปซื้อก็บ่เมนูบ่มีเมนูกินแล้วพี่น้อง <laughs> ไปซื้อของก็สิฟ้าวฟ้าวไปฟ้าวซื้อเพราะว่า อยู่ไกลก็ไปทางบ้านแม่พู้นล่ะเมืองใหญ่พี่น้อง อ่า ขับรถชั่วโมงกว่า เดี๋ยวอ่า จะได้กลับรีบกลับมารับน้องพอลิน่า แล้วจอดซื้อของก่อน แดดส่องตาพี่น้อง เออ มาจอดก็มาจอดหม้องแดดส่อง เพิ่นลงไปซื้ออั่น เพิ่นลงไปซื้ออั่น ไอ้นั่นก่อน ลงไปซื้อของก่อน บ่แม่นซื้อกับข้าวเดะขากลับพู้นเดะเราจั่งสิซื้อกับข้าว แดดก็ส่อง สิได้กลับเอ่อรีบกลับมารับน้องพอลิน่า แล้วพอดีแหละเราจอดรถอั่นกล้องก็สิบ่ได้สั่นพี่น้อง น้องพอลิน่าเลิกบ่ายสองมื้อนี้ มื้อนี้วันมื้อนี้วันจันทร์ มื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์ที่ เท่าใดที่แปดเด้ เพราะว่าไอ้ของนี่ไก่บ่มั่นใจว่าไก่สิได้บ่แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ อ่ามะละกอก็บ่ได้เป็นก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าปกติของน่ะจะมาวันอังคาร ของน่ะจะมาวันอังคารบ่ วันจันทร์นี่ของน่ะจะมามื้ออื่นมื้อนี้วันจันทร์นี่ของนี่รู้สึกว่าจะแบบว่า อ่า บ่ค่อยสดปานใดเนาะก็ไปในทางแบบ จะไปวัดแล้วล่ะ แต่ว่าไก่บ่ได้หวังว่าไก่สิได้ไปซื้อของสดน่ะนะพี่น้องเพราะว่าไก่จะไปซื้อปลาทับทิมไก่อยากกินนึ่งปลาทับทิม มึงกินจนตันหมดแล้ว <laughs> บ่กินก็บ่ได้ <laughs> แม่นบ่ถ่ายคลิปก็กินคือเก่าเออแฮ่งกินหลาย ไก่ก็สิไปอั่น ซื้อเอาปลานิลเอากุ้งเอาหยังจั่งซี้น่ะพี่น้องเพราะว่า อ่าบ่ปลานิลปลานิลมีอยู่ในตู้เย็น ปลานิลเนี่ยไก่สิมักเอาเฮ็ดน้ำยาไก่สิไปซื้อปลาทับทิมไก่อยากกินนึ่งปลาทับทิมแหมพี่น้องแซ่บกินมื้อนั้นแซ่บ ไก่ก็เลยว่าสิไปซื้อปลาทับทิมถ้ามีมะละกอ อ่าถ้าบ่เหี่ยวถึงที่สุดน่ะไก่ก็สิเอามานำ เบิ่งว่าไปเบิ่งว่าไก่สิได้อิหยังแหน่มื้อนี้ อันอยากกินนึ่งปลาทับทิมอะพี่น้องไก่มักกินปลาตั่วไก่เป็นคนมักกินปลา <laughs> อั่น บ่แน่ใจว่าสิได้อิของหลายบ่แต่ว่าว่าแต่ได้ปลาได้ปลาได้หยัง มานึ่ง ได้ปลาได้ ได้ของจอกหลอกจากแหลกน่ะพี่น้องเพราะว่าไก่ไก่ก็บ่มักแบบว่าให้ของมันหมดในในในสต็อกเนาะไปยามใดซื้อยามนั้นว่าแต่เห็นก็ซื้อโลดจับใส่ใส่รถโลดเพราะว่าบ่อยากให้มันมันหมดมันขาดนะเพราะว่า ซื้อ ถ้ามันสมมุติว่ามันขาดอะมันมันก็บ่บ่แม่นแบบว่ามีร้านค้าแล่นหาซื้อได้คือบ้านเราเนาะพี่น้องบ้านเราน่ะเออน้ำปลาหมดก็ ข้ามถนนไปซื้อโลดหรือว่าอยู่เซเว่นก็บ่อึดบ่อยากอันนี้แบบต้องขับรถเป็นชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงกว่า เออมันก็บ่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะต้องมีไว้อะเต็มห้อง เออ ขนาด หมู่มาหาหมู่ว่า <laughs> ขนาดของอยู่ในร้านอยู่ในห้องแกนี่ยังเยอะกว่าในร้านอีกเพิ่นว่าเออหมู่แซวอะนะก็บ่ปานนั้นดอกพี่น้องเราก็ต้องซื้อไว้เพราะว่าบ้านไก่อยู่ไกล ไกลเมืองเนาะถ้าเข้าไปในเมืองไอ้ใกล้ๆนั่นที่ไก่ไปประจำนั่นก็ขับรถครึ่งชั่วโมงไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งแต่อันนี้ต้องไปร้านใหญ่เพราะว่า ปลาทับทิมมันจะอยู่ร้านในเมืองใหญ่ มาทางบ้านแม่ไปละเลยบ้านแม่ไปอีกเดะ เลยบ้านแม่ไก่ไปอีกเลยบ้านยายจันหอมไปอีกคือเข้าในเมืองใหญ่เลยนะเมืองที่หม้องที่ไก่ไป ลันลากับเพื่อนกับยายจันหอมนั่นล่ะพี่น้องเออมันสิมีทุกอย่างอยู่นั่นมี เอ่อผับมีบาร์มีหยังอยู่นั่นหมดล่ะอยู่ในเมืองใหญ่ ต้องมาร้านพี่จั่งมี นี่คือมีทุกอย่าง เบิ่งว่ามื้อนี้ไก่สิได้อิหยังแหน่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชมนำเพลินๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เดี๋ยวชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายดอกจักสิเว้าอิหยัง <laughs> แดดก็ส่องตา พาชมบรรยากาศไปนำเพลินๆเด้อจ้ากล้องก็สิสั่นๆแหน่พี่น้องขนาดไก่ใส่ขากล้องเด้อนี่ ถ่ายในรถเนาะ อากาศมื้อนี้ครึ้มจ้ะทั้งเป็นแดดแดดครึ้มครึ้มจั่งใดบุ โอ้ย กระจกก็หลายหลายฝนตกพี่น้อง ล้างแล้วเดะรถอะ บัดนี้ก็กระจกก็หลายคือเก่าแนวฝนตก ฝนตกหมดคืน กล้องกล้องอยู่นี่เขามีกล้องอัตโนมัติเด้อพี่น้องขับเกินนี่มีใบไปฮอดบ้านติ้งโลดก็คืออยู่เมืองไทยเรานั่นล่ะ น้องไก่นี่ขับแท็กซี่นี่อยู่กรุงเทพนี่พี่น้องเอ้ย ปุ่นเขาส่งใบไปบ้าน <laughs> รับรับไปบ่ผ่านบ่ไหว <laughs> ความเร็ว <laughs> น้องชายไก่อยู่กรุงเทพ แต่บ้านเราก็บ่เสียหลายดอกมั้งไก่คิดว่าแต่อยู่นี่นี่โอ๊ยบ่ได้เดะขับเกินหน่อยเดียวก็บ่ได้มีใบไปฮอดบ้านพร้อมกับรูปถ่ายเราพู้นเดะ ไปเสียเงิน <laughs> บ่เสียบ่ได้เดะ เข้ามาในเมืองแล้ว มีแต่หินน่ะพี่น้องหิน <laughs> มีแต่ภูเขามีแต่หิน เลยบ้านแม่มาพู้นเดะในหม้องนี้พี่น้อง นั่นก็จะเป็นหม้องที่ไก่มาขึ้นเรือนะจ๊ะมาขึ้นเรือไปเดนมาร์ก พู้นน่ะเรือจอดอยู่ ก็บังอันนี้เนาะบังขอบถนนเนาะพี่น้องก็แนมบ่เห็น ตาลาย มาจ้ามาฮอดแล้วพี่น้องไก่อั่นลืมกดกล้อง ไก่ก็สิบ่เว้าเสียงดังเนาะจ้ะ <laughs> เสียงลากรถ อ่า เอาซีอิ๊วขาวก่อนพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้นี่เอาไปให้ลูก อยู่ อ่า หม้องพักใหม่ ซีอิ๊วขาว บัดนี้ย้านหมดห่าลางเที่ยหมดก็ลืมเด้อพี่น้องหมดของอยู่ในสต็อกในห้องห่าลางเที่ยไก่ก็ลืม อืม นี่หน่อไม้อันนี้ไก่มักเอาไปผัดกะเพราพี่น้องผัดพริกแกงแซ่บ ปรุง ปรุงรส อันนี้ อันนี้คือขาดบ่ได้ <laughs> มีอยู่แฮ่งเอาไป หมดบ่ได้ หน่อไม้ หน่อไม้สดคือบ่มี หน่อไม้ดองทำไมไม่มี หน่อไม้ดอง อืม หน่อไม้ดองหมด สิได้ไปเบิ่งอยู่ร้านพู้น มีแต่แบบนี้พี่น้องเนี่ย เค็มเค็ม เว้าแรงบ่ได้ อันนี้ร้านเป็นร้านคนจีนเด้อจ้ะ เว้ากระซิบ <laughs> เงี่ยงหูฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่ บ่มีน้ำยานางเลยเด้อพี่น้อง ไก่ อั่น อยากกินนั่น แกงหน่อไม้ ไก่บ่มียานาง ปกติมันสิมีน้ำยานาง ขนาดว่า อั่น หน่อไม้ในน้ำยานางยังบ่มีเลยเดะจ้ะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้กินแกงหน่อไม้ นี่จะเป็นพวกหมูยอ เขาจะมีอาหารขายนำเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นพวก พวกแป้งพวกหยัง มีหมดทุกอย่าง เฮ็ดข้าวต้มขนม แต่ไก่บ่ค่อยมักข้าวต้มขนม เอ้ ปลา อุ๊ย อันนี้ปลาหยังคือตัวใหญ่แท้นี่ ป๊าด ปลาทู ปลาทูใหญ่ อันนี้ปลาทูใหญ่กินบ่หมดดอกพี่น้อง นี่ปลา ป๊าด เราไม่เอา มันตัวใหญ่เกิน เราจะเอานี่เลย ปลาทับทิม ปลาทับทิมพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ บ่แม่นอั่น ตัว ตัวใหญ่ส่ำอั่น <laughs> ปลาหมอเทศลุงศักดิ์ ป๊าด ตัวนี้ ตัวนี้เท่าใดนี่ เก้าร้อยกรัม เก้าขีดพู้นเดะนี่พี่น้อง เกือบโล เอาจักสองตัว มีปลา นึ่งตัวใหญ่หลายห่าลางเที่ยก็กินบ่หมด อือ คือมีตัวใหญ่ตัวเดียวหนึ่ง นี่ล่ะเอาตัวนี้ก็ได้ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นพวกไอ้ปลาดงปลาดุก ปลาสลิดก็มี อุ๊ยปลาซิว อันนี้ปลาซิวพี่น้องเอาไปหมก มีปลาซิวพร้อมเด้อจ้ะ อันนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อย เอาไปเอาะเอาไปหมก ได้ไหม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ปลาทู เบิ่งนำเพลินๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปลาทูสด เอาไปนั่นเอง ได้มักกินปลานิลปลาทับทิม โอ้ยเอาอันบาทาก่อนพี่น้องใกล้สิหมดแล้ว บาทา บาทาไก่ ถุงละโล นี่อันนี้จะเป็นพวกหอย หอยเชอรี่ของไก่ยังอยู่พี่น้อง หอยเชอรี่ โอ้ยพวกปู พวกปูดอง ปูดอง ปู ปูหยังมีหมดนี่หอย หอยกระปุกกระปิก หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ไปเก็บเอาพี่น้อง ไก่กินแต่พู้นไก่บ่ทันได้คิดอยากอีกอยู่ เบิ่ง อันนั้นเอ็นเด้อนั่น เอ็นแก้ว ผู้ใดมักกินเอ็น โดนโดนก็กิน <laughs> เอ้า มาถิ่มแรงแท้ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นนี่คือขาดบ่ได้ ลูกชิ้นปลา ไปจักสามอัน อยู่บ้านยังอยู่ ยามมาก็ ก็เอาไปไว้จั่งซี้พี่น้อง มันบ่ให้มันขาด นี่จะเป็นพวกปลามงปลาหมึก พวกเนื้อพวกหยัง อัดแข็ง ปลาหมึก อันนี้จะเป็นปลาหมึกกล้วยยักษ์ เอ้อ หมึกกระดอง ป๊าด ยามลูกไก่มานี่ไก่สิซื้อไปไว้ตั่วพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ หมึกกระดองใหญ่ หมึกกระดองยักษ์ถ้าซื้อไปนี่ กินผู้เดียวก็กินบ่หมด คือว่าหั้นล่ะ ต้องลูกมา ลูกมาจั่งสิกินหมด อันนี้หมึกกระดองน้อย บ่ค่อยนั่นปานใด อันนี้พวกเห็ด อันนี้คือหมึกที่แบบนั่นเดะเนี่ยพี่น้อง ที่เขาเอาขึ้นมาจากเรือ มียังมีแบบหมึกดำอยู่ เบิ่งกุ้งก่อน กุ้ง กุ้ง เอาซุ้ม กุ้ง ไซส์ใหญ่ ซุมนี้จะเป็นที่เขาแกะเปลือกไว้แล้วไก่บ่มัก ไก่มักเอาแบบต้องไปแกะเอาเอง นี่จะเป็นพวกโซนอาหารทะเล อันนี้ลายกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือ เฮ้ย รึสิเอาอันนี้ดี Black Tiger นี่ กุ้งลายเสือนี่กินแซ่บไก่มัก แต่แบบว่าตัวส่ำพอดีกิน นี่ ตัวใหญ่โพด ส่ำพอดีกินแหละ อันละคำ เอามาคืนไป นั่นจะเป็นพวกตีนหมู ขาหมู เนาะ ผู้ใดมักกินต้มขาหมู ต้มพะโล้ พวกตับไต พวกหัวใจเนี่ย สดสดเด้อนะพี่น้อง บ่แม่นอัดแข็งเดะ เออ หัวใจ หัวใจหมูก็มี อันนี้จะเป็นพวกไส้ อันนี้จะเป็นอิหยังเนี่ย อันนี้กระเพาะหมู สวิงมาร์เก็ต กระเพาะหมู มาเบิ่ง อุ้ย เพิ่นเฮ็ดกิมจิขายนำ กิมจิ อันจะเป็นแบบถุง เฮ็ดเอาจั่งแซ่บ โอ้ ผักบ่ทันได้มาพี่น้อง
Mas mahal pa sa ordinaryong pagkain.
เบิ่งโล่ง โอ้ ถั่วงอกงามงาม ถั่วงอกก่อน มีฮอดบักขามน้อยพู้นเดะจ้ะ <laughs> เอาถั่วงอกไปไว้ท่าใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อน งามบ่นี่ โอ้ย เป็นเละเละแล้วแหมพี่น้อง นะ เละเละข้างล่างแล้ว มะระก็ช้ำแล้วนะ มะระก็ช้ำแล้ว เบิ่งไก่สิได้มะละกอบ่
Ano gagawin mo? School lang. Tapos,
ทุเรียน
oo.
อืม โอ้ย อันนี้ก็ว่าสิเอาไปกินกับส้มตำ ช้ำแล้ว โอ๊ย มาไกลซื่อซื่อ ช้ำบ่ช้ำก็เบิ่งเม็ดพริกไทยพี่น้องจากเขียวเขียวก็ดำ นี่มะละกอ นี่ล่ะพี่น้องลูกส่ำนี้ล่ะมะละกอ อื้อ หาลูกใหญ่ก่อน ต้องเบิ่งดีดีเดะ เพราะว่าบ่แม่นมาใหม่เนาะ นี่เอาลูกนี้ล่ะใหญ่กว่าหมู่ เห็ด นี่พวกผักชีพวกหยัง นี่สะระแหน่ สะระแหน่บ้านไก่มีอยู่ เห็ด <laughs> เป็นตาไปแกง โอ้ย นี่นี่ นี่นี่ได้แล้วพี่น้อง พี่สดสดอยู่ทางพี่ สดบ่ต้องต้องจับมันก็สิบ่ปานใด แต่อันล็อกหว่างหนึ่งเนี่ยแบบแบบไปวัดแล้วนะ อันนี้ก็ก็ยังได้อยู่ ไก่มักกินตั่ว เป็นพวกเห็ดพวกพริก เอามะนาวก่อน นี่มะนาวเขาขายเป็นโล นี่มะนาวขายเป็นโล บ่ได้มีเต็มต้นคือแม่เดือนเดะ แม่เดือนเอ้ย แพงคือหยังนี่อยู่นี่ บักนาวอะ โลละเป็นร้อยกว่าโครน สองร้อยกว่าพู้นเดะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตแฮ่งแพง อันนี้ร้านเอเซียเดะเนี่ย บ่แพงปานใด
Patrzę datę, bo tam jakiś powinien być.
โอ้ย อุช
Do stycznia jakiś powinien być.
<laughs> เขาแบกของมา <laughs> เกือบย่างไปตำเขา แฮ่งซกโลกอยู่ โอ๊ย เบิ่งค่ะ ของบ่ทันได้มาพี่น้องเบิ่งใบกะเพรา บ่แม่นใบกะเพรา อั่น แหล่โดยธรรมชาติเด้อพี่น้อง แหล่เพราะว่ามันเฒ่า <laughs> มีบักม่วงน้อยพร้อม เงาะ ต้องรอของมาวันอังคารจ้ะทุกคน อันนี้จะเป็นพวกเส้น เส้นเล็ก เส้นเล็กมีอยู่ แล้วเอาขนมเส้น ขนมจีนอีกก่อน บ่ให้หมด ห้ามหมด แล้วโทษสิแบกออกไปไหวบ่เนี่ย บ่มีหม้องจอดรถเด้อจ้ะ ตาออดเลาขับรถ ไปเล่นแล้วซื้อของเสร็จแล้วจั่งโทรเอา วุ้นซงวุ้นเส้นมีอยู่เดี๋ยวไปซื้อ จั่งบ่แบกหนักเดี๋ยวไปซื้อ อั่น อยู่ซุปเอเชียใกล้บ้านเอาในเมือง มีพวกมาม่า อืม มันจะเป็นมาม่า มาม่าเผ็ด ได้มากิน เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนเด้อพี่น้อง อ่า ทูพูซะ
Rồi để ngay con này là được.
Ai trời đã kịp bạn ơi.
อืม หนักพี่น้อง <laughs> ต้นเต็ม เต็มถุง ได้บักหุ่งหน่วยบักใหญ่ หิ้วออกมาหนัก รอรถรอตาออดมารับพี่น้อง หนักหยังหนักของแข็งนั่นแหล้ว ปลา ตีนไก่ ลูกชิ้น อันนี้ บรรยากาศ ข้างนอก ระหว่างยืนรอรถมารับ อุ้ย กระโปรงก็ว่าของเอียง อันในเมืองที่ไกลมาย่างเที่ยว อั่น ไป อั่น ผับกับ อั่น <laughs> แม่หอมกับหมู่ล่ะพี่น้อง <laughs> เออ บ่ได้แฮ่งแฮ่งบ่ได้ย่างเข้าตลาด เส้นกลางนี่แม่นเดะเนี่ยนะเส้นกลาง ซื้อของจ่ายของเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านพี่น้อง อันพอดี อั่น ไก่ถ่ายอยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตไก่ลืมลืมลา <laughs> ลืมลาเพื่อนๆลืมลา เอฟ ซี บ่แม่นลืมหรอกแต่ว่าขับรถมาพอดีเพราะว่ามันจอดได้บ่โดนเนาะพี่น้องเนาะพอแต่กำลังเว้าอยู่ดีๆ อั่นตาออดมาก็เลยปิดฟ้าวปิดโทรศัพท์แล้วก็แล่นขึ้นรถนะเพราะว่ารถพ่วง อ่า จ่อก้นเลาก้นรถเลาอยู่เนาะ ก็เลยได้ฟ้าวกระโดดขึ้นรถบัดนี้ไก่ก็กำลังจะกลับบ้านจ้ะจ่าย อ่าสิได้รีบกลับไปรับน้องเปาลีน่าโอ๊ยแสงเข้าตา ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้ะก็ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเอ่อ support กันเนาะจ้ะ ก็คลิปนี้ไก่ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ก็สิพา ก็สิเฮ็ด <laughs> ตอนกลับก็สิมาจบอยู่บนถนนนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เออบัดนี้ ก็สิได้ อ่าตาอ้อนเลาก็สิไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อกับข้าวของเลาอีกเนาะจ้ะเมื่อกี้นี่ก็แม่น อ่าร้านเอเชียก็สิเป็นของไก่ <laughs> บัดนี้ก็สิแม่นพวก ขนมนมเนยพวกเอ่อขนมปังพวกอิหยังของฝรั่งเขา บ๊ายบายจ้า